อันสุดท้ายก็คือ ดวงแก้วมณีเนี่ย ที่กำลังจะกล่าวถึงนี่ มีรัศมีสว่างทีเดียว เย็น สว่างทั้งกลางวัน สว่างทั้งกลางคืนทีเดียว ไปไหนมาไหนได้ตลอด แถมจะส่องดูภพภูมิอะไรต่างๆก็ส่องได้ ดูที่ไกลก็ได้ ดูที่ใกล้ก็ได้ ที่ลับที่แจ้งได้หมด ลักษณะก็กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วอย่างนี้แหละ ไม่ใช่เป็นรูปแท่งแปดเหลี่ยมอย่างที่ได้ยินได้ฟังกัน กลมๆ นี่สัญลักษณ์ ของผู้มีบุญ และดวงแก้วดวงนี้จะบันดาลให้ พืชพันธุ์ธัญญาหาร เครื่องบริโภคอุปบริโภค บังเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นดวงแก้ว จึงเป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียว ในสมัยพุทธกาล ก็ยังมีดวงแก้วของท่านโชติกะเศรษฐี คือที่อยู่ของท่านเป็นปราสาทแก้ว ในปราสาทสว่างด้วยดวงแก้ว เหมือนแสงไฟอย่างนั้นแหละ จะให้สว่างทั่วถึงทั้งหมดก็ได้ จะให้สว่างแล้วไม่มีเงา ของวัตถุสิ่งของเลยก็ได้ จะให้สว่างเฉพาะส่วนก็ได้ นั่นดวงแก้วของท่านโชติกะเศรษฐี ผู้มีบุญในการก่อน การทำวิชาเลยจะต่อเนื่องกันไปตลอด หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านเห็นอานุภาพ เกี่ยวกับเรื่องแก้วจักรพรรดิ มากทีเดียว สมัยหนึ่ง ท่านเห็นด้วยญาณทัศนะของท่าน ว่าใต้แผ่นดิน ที่วัดปากน้ำ ข้างบนเป็นตึกขาว พระทาสีขาว ข้างใต้ตรงนั้นน่ะ มีแก้วบรมจักรอยู่ กลมทีเดียว แต่ว่ามันถูกหิน หินหุ้มอยู่ ขนาดลูกทุเรียน ท่านก็เห็นด้วยญาณทัศนะว่า ถ้าเอาแก้วดวงนี้ขึ้นมาได้ มนุษย์ทั้งโลกนี้จะไม่ต้องทำมาหากิน จะเป็นอยู่ได้อานุภาพแห่งแก้วบรมจักรนี้ จึงได้เพียรพยายามไปขุด หยาบก็ขุดลงไป ละเอียดท่านก็ดึงขึ้นมา ทำอยู่สามครั้ง ครั้งแรกเอากรดนะไปวางก่อน ไปวางเหนือแผ่นดินที่ที่จะขุด ตกกลางคืนก็จะมีแสงพุ่งจากแผ่นดินมาจับที่กรด จะมีแมวตัวหนึ่งเนี่ยดวงตามันเป็นเพชร มันก็จะมาเล่นกับแสงรัศมีของดวงแก้ว ที่ฉายแสงขึ้นมาจากใต้ดิน แล้วก็ ต่อมาก็ได้ทำพิธีขุด ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ขุดนั้น ต่อมาได้ เป็นสมภารอยู่ที่วัดลำพญา ตอนที่ท่านเล่าให้หลวงพ่อฟังนะท่านอายุเจ็ดสิบห้า เดี๋ยวนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว ว่า เขาบอกว่าจะให้ แต่พอเอาจริงๆก็ยังไม่ให้ ในสุดก็มาขุดได้ใน ครั้งที่สาม เมื่อมีธรรมกายมากขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้นะมันต้อง แย่งกันทีเดียว ระหว่างพระกับมารเนี่ย พอพญามารเขาก็รู้อยู่ ถ้าเอาดวงแก้วดวงนี้ขึ้นมาได้ มนุษย์ก็จะอยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องทำมาหากิน เป็นอยู่ได้โดยอานุภาพแห่งดวงแก้วนี้ ขับบัญชาไม่ได้ จึงกีดกันเต็มที่ แต่ในที่สุดท่านก็เอาขึ้นมาได้ ผู้ที่เอาขึ้นมาได้นั้นเป็นผู้หญิง เป็นอุบาสิกา ลงไปอุบาสิกาได้ธรรมกาย นอกนั้นก็นั่งอยู่ข้างบน เอาผ้าขาวห่อมาทีเดียว ไปไว้ในโบสถ์วัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นโบสถ์เก่า บูชาด้วยดอกมะลิ ได้หกวัน วันที่เจ็ด เกิด พยับฝนขึ้น อย่างไม่มีปีมีขลุ่ย แล้วฟ้าก็ผ่าเปรี้ย พอสิ้นเสียง ดวงแก้วก็หายไปเหลือแต่ห่อ หายไปกับสายฟ้า
อ่า ปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา
ห่อเลย ไปเบิ่งอยู่บ้าน
ทาคินานิกตวานลพันธ
จับคอมาจับคอมา มามามา ยกยกไปยกไป ใช่ครับใช่ใช่ใช่